ถ้าจองยังไงก็ได้ของ ปีใหม่ลูกค้าไม่ได้จองไม่ได้ของเพียบเลยฮะ หมื่นห้าเก้าร้อยเนี่ย ลูกค้าจะได้ตามคลิปนั่นเลยนะ
ใช่
ตรงเป๊ะ
ผมดูในคลิปนะ
จะได้เสียงกลางสามร้อยวัตต์แต่เบสเราเลือกได้ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง
นอนดูทุกคืนเนี่ย
แล้วเป็นแฟนเฮียต้อย
ผมนอนดูทุกคืนใช่
เฮียต้อยมีแฟนเยอะ ตอนนี้เลือกได้เลยฮะ
ถ้าถ้าเวลากลับบ้านเรากลับบ้านได้เสาแบบนี้ด้วย
ได้มีครบสายเสยพร้อมเลยฮะ
แล้วชอบแบบนี้อ่ะ
แล้วเบสเบสคุณผู้หญิงชอบน้องสาวเฮียต้อยชอบนุ่ม
ตัวนิ่มนะเน็ตตัวเนี้ย
อ่าอ่านิ่มกันเดี๋ยวเอาใหม่ แต่เสียงกลางสี่ร้อยวัตต์นะ
เออเอาเสียงกลางสี่ร้อยก่อน
เสียงกลางสี่ร้อยวัตต์ อ่าโอเคสี่ร้อยเดี๋ยวเปิดใบจองให้ มัดจำไว้เท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ มัดจำเท่าไหร่ก็ได้ฮะ
ตัวตัวตัวเนี้ย
ไอ้ตัวนี้มันสายรองห้าเมตร ลูกค้าจะเอาเพิ่ม ถ้าเอาเพิ่มเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้สองเมตรได้ปะ
อ่าสองเมตร ถ้าลูกค้าเอาเพิ่มนะ เอาเพิ่มหลังจากสองเมตรที่ให้ไปนะ ลูกค้าเสียตังค์เมตรละสามสิบบาท ถ้าลูกค้าเอาสามเมตร เอาห้าเมตรนะ ลูกค้าสายห้าเมตร
ขายสั้นเอาไว้กับที่
ตัวนี้อยากได้สักสิบเมตรเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะกี่เมตรก็ได้ ลูกค้าเสียตังค์แปดเมตรแปดเมตรก็แปดสามเมตร เมตรละสามสิบบาท สายทีวีเอาปะ สายทีวี ทีวีโน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือเส้นเดียวกันนะ ทำเองฮะสายตัวนี้ทำเอง
ใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละ
ที่ปีนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเราจะใช้เอาไปโน้ตบุ๊กแล้วก็ทีวีเอาภาพมา แล้วก็ถ้าเกิดเราจะต่อสายสัญญาณจาก โทรศัพท์มือถือตรงเนี่ย สัญญาณมันจะแรงกว่าบลูทูธเยอะเลย แต่ว่าไอ้สายตัวเนี้ยโรงงานจะทำเองไม่รู้มีเหลือเปล่านะเส้นละสามร้อยบาทสามเมตร ไม่รู้เดี๋ยวต้องต้องดูมีเหลือเปล่าเพราะเฮียต้อยทำเองฮะ
ส่วนมากมันจะใช้โทรศัพท์
ก็มีเผื่อไว้ก็ดีฮะ แล้วแต่ลูกค้า
อ๋อแต่ถ้าเปิดบลูทูธมันจะ
สู้สายสัญญาณสายตรงไม่ได้ แบบรถแห่ที่เขาเสียบกันเห็นไหม รถแห่เขาไม่ใช่เลยนะบลูทูธ
อันนี้ไปเปิดประสบการณ์ที่บ้านเฉย
ก็ดีสนุกดีๆเอาเอาติดไปสักเส้นไหมเอาสวัสดีครับลูกค้าที่ลูกค้าเห็นเนี่ยมันจะเป็นชุดสองคูณสองนะลูกค้า ลูกค้าจะได้เบสสองใบนะ ตัวนี้เป็นรุ่น บี วี ดอกจะเป็นดอก ห้าร้อย วัตต์นะ เป็นแบรนด์นากาชินะ เสียงกลางก็จะเป็น สามร้อย วัตต์ เป็นแหลมจรวด ลูกค้าก็จะได้ power หนึ่งตัว power ตัวนี้พันวัตต์นะ เป็นแบรนด์นากาชิรุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้า แล้วยังมีปรีอีกหนึ่งตัวนะ ตัวนี้พันวัตต์นะ power พันวัตต์ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้ อยู่ในชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะ ฟรีค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทาง ลูกค้าก็จะมีสายพร้อมหัว Speakon ยาว สอง เมตรเนี่ย สาย หนึ่งจุดห้า นะ สี่เส้น แล้วก็พร้อมสายสัญญาณเนี่ย ลูกค้าไปถึงก็ไปเปิดได้เลยนะ จะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีนะ ยกเว้นดอกไม่รับประกันนะ
เมื่ ลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยหากัน โชคดีเด้อกับคนใหม่ คนนั้นก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บ
ต่อไปก็จะเป็นชุดสองคูณสองเหมือนกันนะก็ดอกห้าร้อยวัตต์เหมือนกันเป็นแบรนด์นากาชิของปั๊มนะเสียงกลางสามร้อยวัตต์แหลมก็เป็นแหลมจรวดชุดนี้ก็จะเป็นชุดระบบสเตอริโอระบบสเตอริโอก็หมายถึงว่าแยกเบสแยกกลางนะ power ตัวล่างเนี่ยตัวหนึ่งหกห้านะพันวัตต์เนี่ยก็จะมาขับเบสฮะ power ตัวบนเป็นรุ่นห้าสี่ห้าแปดร้อยวัตต์ก็จะมาขับเสียงกลางสองใบนะก็ยังมี pre เหมือนกันนะก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะก็พร้อมสายเลยนะลูกค้าค้าไปถึงก็ไปเปิดได้เลยพร้อมสายสี่เส้นสาย หนึ่งจุดห้า พร้อมหัว speakon สายสัญญาณก็มีไปพร้อมเลยนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะเก็บเงินปลายทางลูกค้าเครื่องนี้ก็จะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีนะยกเว้นดอกไม่รับประกันนะ เออถัดมาลูกค้าไอ้นี่ก็จะเป็นสองคูณสองเหมือนกันเบสสิบห้าดอกห้าร้อยวัตต์เป็นโครงปั๊มนะเสียงกลางก็สิบสองนิ้วสามร้อยวัตต์เป็นแบรนด์นากาชิทั้งหมดเลยนะแหลมก็เป็นแหลมจรวดชุดนี้สำหรับลูกค้าไปร้องเพลงจะมี power หนึ่งหกห้าหนึ่งตัวพันวัตต์นะจะมี pre pre เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะตัวนี้ก็เป็นเครื่องรับสัญญาณไมค์จะอยู่ใน rack แล้วก็จะมีรางปลั๊กชาร์จโทรศัพท์ได้นะระบบทั้งหมดเลยนะทุกอย่างมาอยู่ในรางปลั๊กลูกค้าก็จะได้ rack ตัวนี้ด้วยนะ rack ตัวนี้ แปด ยู เป็น rack ไม่อัดนะไมค์ตัวนี้รับสัญญาณได้แปดสิบเมตรนะนะลูกค้าก็ถ้าลูกค้าชอบร้องเพลงลูกค้าก็ก็ต้องใช้ชุดนี้เลยนะบอกแอดมินเลยนะชุดนี้ชุดนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะก็จะรับประกันให้ลูกค้าเหมือนเดิมฮะรับประกันเฉพาะเครื่องปรุงนะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปียกเว้นดอกทุกอย่างจะต่อไปให้เลยนะก็เสียบปลั๊กอันเดียวก็โรงงานจะต่อสายสัญญงสัญญาณต่อให้เรียบร้อยเลยนะแพ็คส่งลูกค้าแบบนี้เลยนะถ้าลูกค้าจะเอาสายเพิ่มนอกจากสองเมตรลูกค้าเอากี่เมตรก็ได้ห้าเมตรสิบเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรก็ได้ลูกค้าบอกแอดมินได้นะเมตรละสามสิบบาท
หากันมาตั้งดนสิให้ลืมก็คงบ่ง่าย มือที่เจ้าทิ่มไปหูบ่หัวใจมันทรมาน
ถ้าลูกค้าชอบนุ่มๆลอยๆก็จะเป็นทรงนี้ตู้ทรงนี้เขาเรียกตู้ทรงออเดอร์หกเท่ากันฮะดอกห้าร้อยวัตต์เท่ากันเป็นดอกนากาชิโครงปั๊มเท่ากันนะสิบห้านิ้วเสียงกลางก็เหมือนกันฮะสามร้อยวัตต์แหลมก็แหลมจรวดเหมือนกันฮะเป็นชุดคาราโอเกะถ้าลูกค้าชอบไปร้องเพลงก็ยังมี power power รุ่นหนึ่งหกห้าพันวัตต์นะปีเชื่อมต่อบลูทูธได้กดไปที่โหมดเล่นการ์ด ยู เอส บี ได้ไมค์อย่างดีเลยนะไมค์รุ่นตองเก้าก็จะเป็นไมค์ลอยคู่นะเป็นกล่องอลูมิเนียมตัวนี้เลยนะแล้วก็ยังมีรางปลั๊กชาร์จโทรศัพท์ได้ฮะลูกค้าทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในตู้ rack แปด ยู นะก็จะต่อให้เรียบร้อยเลยฮะลูกค้าต่อสายเสยไปให้เรียบร้อยอย่างนี้เลยนะลูกค้าไปถึงไปเปิดได้เลยพร้อมสายยาวสองเมตรพร้อมหัว speakon สาย หนึ่งจุดห้า นะแต่ถ้าลูกค้าจะเอาสายเพิ่มยาวกี่เมตรก็ได้ลูกค้าบอกแอดมินได้เลยหลังหลังจากสองเมตรเนี่ยลูกค้าต้องเสียตังค์เมตรละสามสิบบาทแต่สองเมตรเนี่ยพร้อมหัว speakon เนี่ยมันอยู่ในชุดอยู่แล้วฮะอยู่ในชุด สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย อยู่แล้วนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางโรงงานก็จะรับประกันเครื่องปรุงนี้ให้ลูกค้าหนึ่งปียกเว้นเรื่องดอกนะ
บ่ต้องกังวลใจ คนมันยังคิดฮอ ดบ่ต้องเป็นห่วงยังอยู่หมองเก่าตลอด
ลูกค้าอย่างชุดนี้ก็เป็นชุดสองคูณสองชุดนี้เป็นระบบสเตอริโอนะลูกค้าชอบนุ่มๆลอยๆก็จะเป็นเบสส่งออเดอร์หกออเดอร์หกก็จะดอกห้าร้อยวัตต์ของปั๊มดอกห้าร้อยวัตต์เป็นแบรนด์นากาชินะตัวนี้นะเสียงกลางก็เหมือนกันทุกรุ่นเลยนะทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์นากาชิหมดเลยนะลูกค้าจะมี pre pre เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะระบบสเตอริโอก็คือ power สองตัว หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางก็จะรับประกัน power ปีให้ลูกค้าหนึ่งปีแต่ดอกไม่รับประกันนะลูกค้าพร้อมสายเลยนะ ลูกค้าชุดนี้ก็ยังเป็นชุดสองคูณสองนะซับเบสสิบห้า สองใบเสียงกลางสองใบเขาเรียกสองคูณสองตัวนี้ก็จะเป็นทรงออเดอร์หกออเดอร์หกก็จะได้เสียงนุ่มๆลอยๆดอกห้าร้อยวัตต์นะของปั๊มนะลูกค้าเป็นแบรนด์นากาชิทั้งหมดเลยนะลูกค้าก็จะได้ power กับ pre นะที่อยู่ในชุดก็จะมี power power ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์นากาชิ เอ็น เค รุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้านะก็ครึ่งหนึ่งไปทำเบสครึ่งไปทำกลางลูกค้าก็จะได้ pre ตัวหนึ่งนะก็พร้อมสายเลยนะลูกค้าพร้อมสายยาวสองเมตรเหมือนกันโรงงานก็จะจัดจัดเป็นแพ็คขนส่งไปอย่างนี้เลยก็ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็ฟรีค่าขนส่งรับประกันเครื่องให้หนึ่งปียกเว้นดอกนะลูกค้า